สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงออกใจๆมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับผม พาพี่น้อง ขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปหาเลาะตลาดครับพี่น้องครับ ไปหาเลาะตลาด บรรยากาศดีครับ อากาศเย็นเย็นครับตอนนี้ พระจันทร์ก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องโอ้ อันนี้เป็นปลายักษ์ใหญ่ได้พี่น้องไงคุณนะ เออถ้าเรากำปลาคอหัวปลาคอเนี่ยคักๆคุณพี่น้อง เออสาวพักกันหอม
หอยนะคะลวกให้ฟรีน้ำจิ้มแถมเลยนะคะ
แรงมาขายหอยบาทครับพี่น้อง
ตอนเช้าขาย
เช้าขายหอย ตอนเช้าขายเห็ดตอนแลงขายหอยครับพี่น้องครับ หอยแครงหอยแครงว่าซั่น
ขึ้นขึ้นตัวแล้วค่ะ
แนวกินอาหารอีสานบ้านเฮาครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำครับ ร้านนี้ขายดีครับเพราะเลาเฮ็ดแซ่บ อืม เนาะ เปลี่ยนแปลง ก้อยเนื้อบ่นี่บ่
จ้า
อยู่ดีมีแรงบ่แม่
อยู่ดีมีแห้งเลย
โอ้บ่ได้เห็นแต่เหิงเนาะ
จ้าก็บ่เห็นเจ้าหึงแล้วดิ
บ่ได้เห็นแต่เหิงครับพี่น้องครับของแซ่บของนัวอีสานบ้านเฮาครับ
ตาซอยหอมนี่ไหม
ครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาเลาะตลาดคลองถมกันครับผม รับรองว่ามื้อนี้นะครับมีแต่แนวกินแซ่บๆรับประกันเลยว่าต้องได้อาหารเด็ดๆกลับไปกิน ครับนี่ครับยกตัวอย่างนี่ครับปิ้งไก่ เออปิ้งไก่อันปิ้งไก่หยังครับอ้ายนี่
เขาสวนกวางครับ สูตรเขาสวนกวาง
ปิ้งเก่าเขาสวนกวางนะครับปิ้งไก่เขาสวนกวางครับ เออปิ้งแบบใหม่ๆสดๆเลยครับนี่
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ไก่ก็มาขายอยู่นี่เลยบ่นี่หรือจั่งใด ก็
มันส่งมาจากสารคามครับ
บ่ว่านึกว่าเอามาขายอยู่นี่ <laughs> เออ ขายสดๆบ่ได้เลยเนาะโอ้คักขนาดไม้เท่าใดนี่
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยสามสิบ
ร้อยสี่สิบบาทครับพี่น้องครับ บ่แพงครับร้อยสี่สิบบาทโตบักใหญ่ครับพี่น้อง
เริ่ม เริ่มจากร้อยสามสิบ
อ๋อเริ่มจากร้อยสามสิบบาทก็มีขนาดของมันเนาะ
ครับผม
เออเพิ่นคิดแบบขนาดให้นะครับพี่น้องนี่พอปิ้งแล้วก็มาวางไว้อย่างซี้ ให้เราได้เลือกเอา ปิ้งไก่เขาสวนกวางครับ เริ่มจากราคา ร้อยสามสิบ บาทไปเป็นต้นไปครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรครับไปชิมให้หน่อยครับโกโก้ไวน์ครับ
นี่
โปรโมทสินค้าครับ ขอบคุณครับ ไวน์โกโก้
ผลไม้ก็มีครบทุเรียนทุเรียน นี่ครับยามนี้ก็ได้ทุเรียนก็ได้พี่น้อง ปลามงปลาหมึกครับอืมปลาหมึกไข่ปลาหมึกแช่พี่สังมีครบเบิดครับพี่น้องนี่
ชิมได้นะครับ ไวน์โกโก้ด้วยนะครับ ครับ ครับมีเม็ดให้ชิมนะครับผมแล้วครับชิมได้ครับออกขมๆครับ ครับโกโก้ไวน์ครับสุราแช่ชุมชนครับ
อันนี้พร้อมทำเป็นช็อกโกแลตแล้วค่ะ
ครับโปรโมทสินค้าหน่อยครับ
ของกลุ่มเฮาสิมีสองอย่างค่ะที่แปรรูป
อ้วนรอแม่ก่อนอ้วน
นานแล้วครับพี่น้องครับนานแล้วที่บ่าวเต๋อบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับ ไก่สีเป็ดน้อยนะครับอืม ก็สิเป็นการถกเถียงกันนะครับพอสมควรเลยครับ บอกว่าเป็ดแม่เมิดเป็ดแม่เมิดนะครับพี่น้องอืม ซื้อไปเป็ดผู้สับลา
มีกูยางอยู่นี่
อืมอยู่นี่มีผู้อย่างได้นี่
นวดเป็ดกระเทยก็มี
เป็ดกระเทยก็มีเป็ดแม่ก็มีเป็ดผู้ก็มีไก่สีตัวละสิบบาทนะครับสมัยยังน้อย ซื้อโลละสองร้อยเนาะ ผักขนาด อันนี้เป็นปลายังอันนี้
อันนี้ปลาบึก
ปลาบึกโอ้พี่น้องเอ้ยมีโอกาสได้กินปลาบึกกันมาได้ครับเด้อ ด้านหลังตลาดครับ
ปลาบึกปลาโจกเหลือง
เออ ที่อยู่ประมาณด้านหลังตลาดครับร้านนี้ คนที่นั่งขายอยู่นี่ประจำครับ
มาสั่นขายสั่นได้โกงหมดแล้วบัด
ฮะ
เออกุ้งก็หนีหมดแล้วจะมาบัดนี้
โอ้ย เออ หากะ
โอ้เก็บหมดแล้ว
หากะแล้วเวียกมาแล้วทางนี้ก็ดีอืม เอาดีกว่าบ่มาพี่น้องปองปายเฮาเอ้ย ตลาดอยากไหว้เนี่ยแล้วได้นี่แต่ว่าเป็นยังได้ขายเนาะยายเนาะ
มาคนหนึ่งมือคนเดียวกันมือคนละคน
ฮะ
คนเดียว
คนละคนเด้
บ่
เออ
เห็นมาขาย
ร้านขายปลาใช่ปะ เดี๋ยวตัดไปใส่ร้านขายปลาครับไปดูร้านขายปลา ปลาสดๆโอ้นี่ครับพี่น้องพลังใบครับพี่น้อง เออนี่พลังใบนะ กระท่อมแห้งก็มีกระท่อมสดก็มีนะครับ โอ้ผมคุยกันนะพี่น้อง
ไก่ไหมคะสิบบาทสิบบาทเลยค่ะ
ปิ้งไก่เนาะพี่น้องเนาะปิ้งไก่เนาะขายดีเนาะ
ร้อนอยู่แล้วฮะกินแล้วมันจะเป็นไอ สังเกตดูได้
ครับผมขอบคุณครับ
ขนมนะครับเลือกได้ครับ
นี่ครับพี่น้องครับบ่าวเต๋อสิพาพี่น้องไปเบิ่งร้านนี้ครับนี่ ร้านนี้จัดว่าเด็ดเลยครับพี่น้องเด็ดเลย เพราะว่าอย่างร้านนี้เด็ดตรงที่ว่าปลาเพิ่นหลายครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับประเภทว่าปลาแห้งบ่
แห้งมีทุกปลานะคะ
มีครบทุกแห้งครับพี่น้องเอ้ย
ครบทุกแห้ง
สิเอาแห้งน้อยแห้งใหญ่แห้งน้อยๆนี่ก็ปลาซิวนี่ก็มี เออแห้งน้อยๆเขียดแห้งก็มี
อ่าปลาซิวก็มีอันนี้เขียด
เออเขียดแห้งก็มี
อันนี้เนื้ออ่อนตัวใหญ่
เนื้ออ่อนก็มีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เนื้ออ่อนตัวเล็ก
อืม
อันนี้ปลาโหลด
นี่ปลารส
ปลาโหลดปลาสะทง
รสบ่นี่
ไม่สะทง
ปลากระทงครับ
นี่เสือธงโอ
จ้ะตัวนี้โห้ลดจ้ะ
อันนี้ปลารสเนาะครับเนาะ
อันนี้โหลดจ้ะ
ปลาสดปลาแห้งไหมครับ
ปลาสดปลาสดครับพี่น้องบัดนี้ปลาสด ปลาใหญ่ๆนี่มันหยังนี่
ปลาเทโพครับหมูหมาด
ปลาเทโพหูมาด อืมเบิ่งปลาเพิ่นชำแหละมาให้ก็มีครับพี่น้อง
ครับปลาช่อนแร่ครับ
เออนี่ปลากดก็มีปลาย่อนก็มี อันนี้เด้ครับเป็นหยังครับนี่
ปลากล้วยครับ
โอ้ปลาลากกล้วย พี่น้องปลาลากกล้วยครับนี่ สดๆใหม่ๆนะครับขึ้นมาจาก น้ำเลยปลาน้ำสีสงครามบ่
ครับผม
ปลาน้ำสงครามเลยครับเด้อนี่เด้อพี่น้อง นี่เป็นปลาน้ำสงครามครับนี่พี่น้อง แบบเอือบก็มีครับนี่ด้วยการ เบิ่งยามใดมายามใดครับตลาด ท้ายเมืองนี่ครับคักตลอดครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับตอนแลงนี่เฮา จักสิเอาหยังไปกินเนาะพี่นึงเนาะ ไปหาเบิ่งผักซะก่อนช่วงนี้กินเจพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ช่วงนี้กินเจซื้อแต่ผักนี่นะ อะไรครับพี่
ครับผมครับผมครับ
ครับพี่น้องตอนนี้เราก็มาในโซนสุดท้ายของตลาดนะครับท้ายเมืองแล้วนะพี่น้องเอ้ยตลาดนัดคลองถมนะครับแนวอยู่แนวกินเรื่องราวของมันก็เป็นจังซี่แหละนะครับพี่น้องไปติดตามเบิ่งบรรยากาศกันนะครับพี่น้องครับ
ได้ยังสี่สิบบาทพอจ้าได้สิบสองมื้อ ข้อที่สองเลยแม่ยังมีน้อยพอดีได้แม่เอ้ย
นี่ครับพี่น้อง ประเภทกระทงกระเทียมนะครับพวกหอม อันนี้ก็เป็นเรื่องของความจำเป็นนะครับพี่น้องครับที่เราต้องซื้อไปเก็บเอาไว้ว่าสิเป็นกระเทียมสิเป็นบักพริกแห้งสิเป็น เอ่ออันนี้เขาหยังก่อนไง
ขิงครับ
ขิงพี่น้องเอ้ยนี่ว่าจะมันขึ้นยากเลย
ขิงโควิดมารอบนี้ต้อง
อืมต้องจัดเลยครับพี่น้องครับบักนาวนะครับนี่เออ เอาไปบีบใส่นะครับให้มันส้มนะครับ ด้วยเรื่องของไข่ครับพี่น้องครับนี่ นี่แม่นไข่ ไข่ข้าวบ่เหรอ เหลือแต่ไข่ข้าวครับพี่น้องครับนี่ นี่บ่แม่นไข่ไก่นะครับพี่น้องไข่ข้าวครับพี่น้อง <laughs> ไข่ ไข่ห่าม เบิดพี่น้องเอ้ยตลาดเขาเจ้าอยากปิดอยากหนีนะตลาดก็ได้ มาค่ำโพด
วันละสิบบาทครับสิบบาท
เรื่องเช้าไปบ่เลย
ครับพี่น้องครับเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับสำหรับตลาดคลองถมท้ายเมืองนครพนมพี่น้อง อันนี้ครับนี่ครับขอนำเสนอครับ อันนี้คือแม่นอาหารว่างครับพี่น้อง นี่อาหารว่าง อันนี้เพิ่นให้ฟรีครับพี่น้องครับคนใดอยากได้เพิ่นสิใส่ถุงให้เลยนะครับเอ้ยน้องอาหารว่างเอามาขาย
หลายชาติก็อยากเห็นหน้าเห็นตานี่ล่ะ
อันนี้แม่นกบครับพี่น้องครับ อืมแม่นกบเพิ่นเอาแต่กบกระเทยนะครับ มาใส่นี่ครับพี่น้องเพิ่นบ่เอาตัวแม่ตัวผู้นะครับ นี่ปลาข้อนะครับปลาข้อก็เป็นปลาข้อห้างห้างพี่น้องเอ้ยเออเออเป็นนะครับแนวอยู่แนวกินเพิ่นนี่หลวงหลายครับอีนายนี่ฮะเราขายดีนะจนฮอดมีฮอดอาหารว่างมาขายเนาะอืมแม่เฒ่านี่เอาหยังมาขายอีกแล้วฮะ
แม่เท้ามาไข่เยี่ยน
นะครับ แม่เฒ่ามาขายเอี้ยนพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่ามาขายเอี้ยน
แม่เท้าไข่เยี่ยนแม่เท้าไข่เยี่ยน
อันนี้อันนี้บุญบ้านใดนี่บุญบ้านใดโอ้คือทรงมวลนะพี่น้องเอ้ยนี่บุญบ้านใด
ม่วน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 
เออนึกว่าเอาบุญพี่น้องเอ้ยเอาละครับพี่น้องบ่าวเต๋อสิพาย่างเลาะไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้บ่าวเต๋อขออนุญาตลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับเด้ออยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวโซกสำบายดีสุขสุขคนอย่าลืมกด ซับสไครบ์ใส่กระดิ่งฮ้องหมู่บะเบิ่งรายการเฮาหลายๆมันยังสิได้มีแฮงไปเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อไปละครับ
จวด
ปะโลงโปงเปง
จวดเรามาเป็นจวด
โอ้ โหโหโห
เยี่ยมไปสิ
ไปไทยเอ้ปะโลงโปงเปง
มาลอจวดอันนั้นไหมเสียงบ่เคยมี
โอ้